ครับ ยังอยู่ที่กรมประมงสมุทรสาครนะครับ อันนี้เป็นตัว wireless ไมค์นะครับ มีชุดของมันก็คือจะมีตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว receiver นะครับ ตูดไมค์เนี่ย ตูดไมค์เนี่ย มันจะมีสวิตช์นะครับ เราจะเปิดปิดที่ตรงนี้ กดปุ๊บนะครับ มี แอล อี ดี แสดง แล้วก็ไฟแสดงว่ามีสัญญาณ อาร์ เอฟ อันนี้คือช่องศูนย์นะครับ ถ้าปิดปุ๊บนะครับ ปิด เดี๋ยวสักครู่นะครับ อาร์ เอฟ ก็จะหายไปนะครับ ถ้าเปิดคู่ ตัวนี้มีนะครับ อ่า เอิญเปิดเสียงทิ้งไว้นะครับ นะ ก็จะมีสอง อันนี้คือพูดพร้อมกันได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราจะได้ยินนะครับ A กับ B นี่คือมันใช้เสาอากาศอะไรอยู่ ในการจับมันก็จะขึ้น อันนี้คือใช้ A อยู่ อันนี้ก็ใช้ A อยู่นะครับ อ่ะ อันนี้โดยปกติเนี่ย มันจะอยู่ในห้องตัวตู้แหลกนะครับ เผอิญที่เนี่ยทำไว้สองอย่าง คือว่าเราสามารถย้ายจากตู้แหลกเนี่ย มีสายไมค์สองเส้นนะครับ วิ่งไปที่ outlet นะครับ อันนี้ outlet สาม outlet สี่ จะไปต่อ outlet หนึ่ง outlet สอง ก็ได้ครับ ตรงฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาเสียบอยู่นะครับ อะแดปเตอร์มาเสียบที่ตูดนะครับ กรณีที่เอามาไว้ข้างหน้าเวทีก็ต้องเสียบไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะรับสัญญาณได้ทั่วห้องนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไว้ในตู้แหลกเนี่ย สัญญาณมันก็จะได้แค่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีนี่แถวนี้นะครับ แต่มุมอับแถวนู้น หรือมุมที่มาอยู่กลางๆห้องนะครับ มันจะรับได้ลำบากนะครับ แต่ก็เวลาเก็บเนี่ย เราก็จะเก็บไปที่ตู้ ตู้แหลกนะครับ เวลาเปิดปิดแค่ใช้แค่ปุ่มเดียวนะครับ เปิดปิดนะครับ วิธีการเซตเนี่ย เนี่ย เวลาเราจะเซตตัวอุปกรณ์เนี่ย เนี่ย เราสามารถเซตได้ว่าเราจะให้มันอยู่ในช่องไหน